สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตทะเบียนเกษตรกร เพราะว่าในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญต่อการรับเงินในมาตรการต่างๆของทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ได้เสนอครม.เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และได้รับความเห็นชอบในการเสนอให้ขยายระยะเวลาในการขึ้นทะเบียนการเพาะปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในการช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้รับเงินเยียวยาในโครงการประกันรายได้ครอบคลุมเกษตรกรทุกคนทุกกลุ่มเป้าหมาย ส่วนรายละเอียดจะได้รับแบบไหน โครงการประกันรายได้จะจ่ายเงินวันไหน ธกส.แจ้งชัดหรือเปล่าว่าจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เร็วที่สุดคือวันที่เท่าไหร่ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารและการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรในการขยายระยะเวลาต่างๆในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ จะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งมีการอนุมัติเพิ่มวงเงินจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในรอบที่หนึ่งนะคะสำหรับงบประมาณที่เพิ่มในครั้งนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ตามที่ทางกระทรวงพาณิชย์เสนอเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกรทั้งหมด และเป็นเงินเพิ่มด้วยวงเงินทั้งหมดอยู่ที่ ห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบหกจุดสองเจ็ด ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการจ่ายเงินหลังจากที่มีการเพิ่มอนุมัติจากธกส.เรียบร้อยแล้วจะมีการแจ้งวันเวลาประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนได้ทราบว่าจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาแบบไหน จะออกมาตามแผนการจ่ายของคนที่แจ้งปลูกข้าว คนที่แจ้งปลูกข้าวสองชนิดด้วย แล้วก็ทั้งผู้ที่ยังตกค้างจ่ายแล้วก็รอการเก็บเกี่ยวด้วยค่ะ ตอนนี้ครม.อนุมัติไปเรียบร้อยแล้ว เหลือธกส.อย่างเดียว แต่วันนี้สันแซ่จะพาคุณผู้ชมมาตามเรื่องนี้เรื่องทะเบียนเกษตรกรนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเกษตรกรมีความสำคัญต่อการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หลายคนที่ไม่ได้นะคะในรอบที่ตกค้าง ธกส.หรือว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เคยจำได้ไหมคะว่าเหตุผลที่เขาแจ้งก็คือมีการตกแปลงสำรวจบ้านเกษตรกรรายใหม่ แล้วก็เกษตรกรที่แจ้งปลูกข้าวสองชนิด หรือเกษตรกรที่แจ้งแล้วแต่ว่าตกสำรวจหรือว่าปิดบัญชีธนาคารไปแล้วไม่สามารถโอนเงินเข้าให้ได้ อันนี้คือเหตุผลต่างๆที่ทางธกส.ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจ้งมา แต่วันนี้มีข่าวดีในส่วนของการเพิ่มในส่วนของขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนเกษตรกรหรือว่าขยายระยะเวลาในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำหรับผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ส่วนจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างวันนี้ Esan Zap มีข้อมูลมาฝากเป็นข่าวจริงจากครม.ที่อนุมัติจากไทยคู่ฟ้าเลยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ รับทราบตามที่คณะอนุกรรมการกำกับ แล้วก็กำหนดดูแลเกณฑ์กลางอ้างอิง ในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เสนอให้ขยายระยะเวลาขึ้นทะเบียนเกษตรกร หรือว่าขึ้นทะเบียนเพาะปลูกข้าวนี่แหละค่ะสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทับหกสิบสาม
นะคะ คุณผู้ชมจากกำหนดการเดิมเนี่ยสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ตอนนี้ทางครม.ได้เห็นชอบให้ขยายระยะเวลาออกไปในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกระของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมขังด้วย ไม่สามารถเพาะปลูกข้าวได้ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะไม่สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร ได้ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามกรอบระยะเวลาการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ของกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวนกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ครัวเรือนด้วยเนื้อที่การเพาะปลูกข้าวอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบไร่ค่ะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไปแล้ว
และสำหรับเกษตร
แล้วก็จะได้รับเงินในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ทั้งคนที่ค้างจ่าย ทั้งคนที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาล่าสุด และก็จะมีการประกาศรอบใหม่ดังนี้นะคะ
ก็จะมี
ในส่วนของเกษตรกรเข้ามาลงทะเบียนเพิ่มกับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือว่าเกษตรอำเภอทุกพื้นที่ทั่วประเทศนี่แหละค่ะ จำนวนกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แสนครัวเรือน จำนวนในส่วนของ หก ล้านไร่นะคะ สำหรับการเพาะปลูกข้าว โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะต้องลงพื้นที่ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง ซึ่งจะยืนยันตัวเลขที่แท้จริงได้ประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม แต่ทะเบียนเกษตรกรที่จะได้รับในส่วนของโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่เคยอนุมัติไปแล้วนะคะจำนวนกว่า สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ด ล้านบาทนะคะทำให้งบประมาณในส่วนของการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสี่สิบหกจุดสองเจ็ด ล้านบาท ซึ่งหมายความว่าเกษตรกรที่จะได้รับในโครงการประกันรายได้เกษตรกรในรอบนี้นะคะ ที่จะต้องจ่ายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านคนค่ะ คุณผู้ชมกว่าล้านครอบครัวเลยนะคะนี่คือการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่ยังคงค้างจ่ายผู้ที่ตกค้างนะคะ
ในรอบ
คุณผู้ชม แล้วก็รอการเก็บเกี่ยวนะสำหรับคนที่ได้รับไปแล้วก็คือไม่ได้นะคะ และในส่วนของเกษตรกรสอบถามเข้ามาในเรื่องของโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยแหละทางการจ่ายเงินนะคะ
ถึงแนวค่ะ
ซึ่งแน่นอนเกษตรกรที่ค้างจ่ายตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบแปด แล้วก็จะมีการรอประกาศไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้รับเงินสูงสุดครัวเรือนถึง หนึ่งห หมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่น บาท หรืออาจจะได้เยอะกว่านั้นตามราคาตามช่วงระยะเวลาที่ท่านแจ้งเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ตามช่วงระยะเวลาของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงด้วยค่ะ นี่ก็คือการอัปเดตข้อมูลทะเบียนเกษตรกรทั้งหมดที่สามารถขยายระยะเวลาออกไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เกษตรกรสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการลงทะเบียน พื้นที่ในการเพาะปลูกเจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมด้วย เข้ามาลงทะเบียนให้ทันระยะเวลาแล้วก็เยียวยาให้ทันกับการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวด้วย Esan Zap จึงนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่ครม.อนุมัติมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ